ในขณะที่คนไทยส่วนใหญ่นั้นกำลังเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์นะครับที่ผ่านมา คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าได้มีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทย นั่นก็คือการวิ่งคบเพลิง การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 และอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 12 เนี่ยเขาจัดกันไปแล้วนะครับในวันที่ 17 เมษายน 2566 ที่ผ่านมานี่เอง โดยกิจกรรมนี้เขาจัดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ เพราะมันคือการวิ่งคบเพลิงกีฬาซีเกม ซึ่งเราเนี่ยได้ไม้ต่อมาจากประเทศสิงคโปร์ ประธานที่มาเปิดกิจกรรมการวิ่งคบเพลิงครั้งนี้เป็นเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยนะครับ นายฮุนสเลือน โดยเขาเนี่ยได้กล่าวขอบคุณรัฐบาลไทย และก็คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย รวมถึงคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย ที่สนับสนุนการแข่งขันในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ให้เกิดขึ้น โดยประโยคนึงของที่เขาพูดเนี่ยก็คือกัมพูชาและไทยไม่ได้เป็นเพียงเพื่อนบ้านเท่านั้น แต่เป็นพี่น้องที่มีวัฒนธรรมประเพณีและอารยธรรมที่คล้ายคลึงกัน การวิ่งคบเพลิงในวันนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างทั้งสองประเทศเนี่ยคือส่วนหนึ่งของคำพูดจากเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยนะครับ แต่หลังจากจบงานไปแล้วเนี่ยหลังจากที่มีภาพประชาสัมพันธ์กิจกรรมนี้เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่วายครับที่จะมีความคิดเห็นของทั้งของไทยกัมพูชาแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นกันจากภาพที่ออกไปครับว่าทำไมประเทศไทยถึงจัดกิจกรรมในสนามกีฬาเราลองมาฟังความคิดเห็นของทั้งเราและเพื่อนบ้านดีกว่าว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมนี้กันว่าอย่างไรบ้างนะครับ ความคิดเห็นแรกเป็นของคนกัมพูชาครับทำไมนักวิ่งของไทยถึงวิ่งในสนามกีฬาฉันไม่เข้าใจ ความคิดเห็นต่อไปครับยังอยู่ที่ของคนกัมพูชาครับประเทศไทยไม่ให้เกียรติเจ้าภาพอย่างเราเลยทำไมพวกเขาไม่วิ่งบนถนนสาธารณะความคิดเห็นต่อไปครับทำไมพวกเขมรต้องดราม่าด้วยไม่รู้หรอกเหรอวันที่มาวิ่งอ่ะมันตรงกับช่วงเทศกาลสงกรานต์สงสัยอยากเห็นคบเพลิงโดนน้ำสาดความคิดเห็นต่อไปครับก็แล้วทำไมพวกคุณไม่ปิดถนนสาธารณะแล้วถึงมีการจัดให้วิ่งคบเพลิงนี้เหมือนที่ประเทศอื่นเขาทำกันความคิดเห็นต่อไปครับประเทศของเราอ่ะไม่ได้เล็งเห็นความสำคัญของการวิ่งคบเพลิงนี้เท่าไหร่ประเพณีสงกรานต์ของเราอ่ะสำคัญกว่าความคิดเห็นต่อไปครับประเทศไทยพวกคุณแน่มาตลอดใช้ข้ออ้างเรื่องการโดนสาดน้ำได้ถูกจังหวะมากๆความคิดเห็นนี้น่าจะมาจากของชาวมาเลเซียนะครับความคิดเห็นต่อไปครับที่เขาไปจัดในสนามกีฬานั่นก็เพราะว่ามันตรงกับช่วงเทศกาลปีใหม่ของไทยมีการเล่นน้ำกันแทบทุกจุดในกรุงเทพจึงเป็นเรื่องยากในการจัดการสุดท้ายถ้าจัดการไม่ดีคบเพลิงดับเพราะโดนน้ำสาดเดี๋ยวพวกเพื่อนบ้านข้างชาติก็มาด่าเราอีกทางการไทยวางแผนและก็จัดการได้ดีแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเสียมไม่เคยให้เกียรติเรา พวกเขาไม่อยากให้คนต่างชาติที่มาเที่ยวเทศกาลสงกรานต์ในไทยเห็นว่าเขมรของเราเตรียมพร้อมเพื่อจะเป็นเจ้าภาพซีเกม ดูในภาพเนี่ยมันก็รู้แล้วว่าผิดวัตถุประสงค์ในการวิ่งคบเพลิง ความคิดเห็นต่อไปครับ ทำไมพวกคนไทยต้องสร้างปัญหาตลอดกับซีเกมครั้งนี้ ฉันไม่เข้าใจจริงๆ ความคิดเห็นต่อไปครับ ใช่ เราไม่เห็นว่าการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งนี้มันจะน่าสนใจอะไร แถมเรายังเป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของนักกีฬา ซึ่งดูเหมือนว่าทางเจ้าภาพก็ไม่ได้มีความสนใจอะไรเป็นพิเศษ เจ้าภาพไม่มีความพร้อมในหลาย ๆ ด้าน บ้านพักนักกีฬาก็ยังไม่เสร็จตามที่โม้ไว้ มาตรฐานการตัดสินก็ไม่มี แถมกีฬาสากลที่คนส่วนใหญ่สนใจ ก็ถูกถอดออกไปเกือบหมด จนเหลือแต่กีฬาพื้นบ้าน พวกคุณทำให้มาตรฐานซีเกมหนนี้มันต่ำเกินไป ความคิดเห็นต่อไปของชาวกัมพูชาครับ มีแค่ประเทศไทยนี่แหละที่เป็นปัญหา แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้นะครับว่าได้ข่าวว่าสิงคโปร์เขาก็ด่าฝากไว้เยอะนะ ไอตอนที่ขอให้เขาช่วยเรื่องวิ่งเนี่ย ความคิดเห็นต่อไปครับ สมน้ำหน้าเขมร เจอแผนพาทัวร์วิ่งรอบสนามกีฬา โอ้ย อันนี้อย่างฮา ความคิดเห็นต่อไปครับ ว่ากันไม่ได้นะเขมร อยากให้เราจัดนักวิ่งมาวิ่ง 200 คนเราก็จัดให้เยอะกว่าด้วย แต่ไม่บอกว่าจะพาไปวิ่งในสนามกีฬา ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเขมรโกรธใหญ่เลยว่า ความคิดเห็นต่อไปครับ โดนไทยหักหน้าทุกดอกเลยช่วงนี้ ทั้งอีฟมาที่จัดแข่งขันมวยไทยสากลสมัครเล่น ต่อด้วยเรื่องวิ่งคบเพลิงเนี่ย พวกผู้ใหญ่บ้านเรานี่ก็เอาคืนแทนคนไทยไปหลายดอกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป ความคิดเห็นต่อไปครับ กะจะมาวิ่งโชว์ตัววันสงกรานต์ละสิ รู้ทันหรอกหน้าพวกเขมร อดเกิดบนแผ่นดินไทยอีกแล้ว วิ่งวนกันอยู่ในสนามราชมังคลา ยังฮาครับพี่น้อง ความคิดเห็นต่อไปครับ รอบหน้าเราจะเอาคืนพวกสยามบ้าง ประเทศอื่นเนี่ยเขายังปิดถนนกันดีๆได้ แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้นะครับว่า แล้วที่กัมพูชาน่ะเขาไม่มีการเล่นสาดน้ำกันหรือไง หรือข่าวที่ว่าไม่มีน้ำใช้มันเรื่องจริง นี่ไม่เห็นพวกนักข่าวต่างชาติที่มาทำข่าวในประเทศไทยเหรอว่าโดนสาดน้ำกันน่ะ เปียกโซกกันขนาดไหน สงสัยอยากจะเห็นดราม่าตอนคบเพลิงโดนน้ำสาด ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่มันประหลาดมาก ฉันเพิ่งเคยเห็นการวิ่งคบเพลิงในสนามราชมังคลาครั้งแรก ดูแปลกหูแปลกตาดี จากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไปครับ บางทีประเทศไทยเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้วิ่งบนถนน เพราะมันเสี่ยงอุบัติเหตุและการจราจรในช่วงปีใหม่ จากเวียดนาม โอ้คนเวียดนามมาคอมเมนต์กันรัวๆเลยนะครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ถือว่าไทยฉลาดมาก แต่เขมรไม่ถูกใจสิ่งนี้ ทุกอย่างที่ไทยทำมาดูขัดใจเจ้าภาพไปซะทุกเรื่อง อันนี้ดูจากโปรไฟล์แล้วน่าจะเป็นคนสิงคโปร์ครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ได้ข่าวว่าที่ไทยจะมีการจัดการแข่งขันมวยไทยสากลสมัครเล่น ตรงกับช่วงที่มีการจัดการแข่งขันซีเกมด้วย ฉันอยากรู้ว่าสิงคโปร์ประเทศฉันเนี่ยจะได้เข้าร่วมด้วยไหม แล้วก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์นี้นะครับว่าได้ร่วมสิ ได้ข่าวว่ามี 100 กว่าประเทศเลยนะ จาก 5 ทวีปเข้าร่วมทันทีหลังจากที่ไทยเชิญ ความคิดเห็นต่อไปครับ อันนี้ก็น่าจะมาจาก ความคิดเห็นชาวกัมพูชาครับ ประเทศไทยสามารถปิดถนนเพื่อเล่นน้ำวันปีใหม่ได้ แต่ไม่ยอมที่จะปิดถนนสำหรับการวิ่งคบเพลิง นี่มันคือการไม่ให้เกียรติกันอย่างชัดเจน ความคิดเห็นต่อไปครับ เราไม่สนใจว่าไทยจะทำอะไร เพราะสุดท้ายเราคือเจ้าเหรียญทองจากกัมพูชา ความคิดเห็นต่อไปครับ ไทยกลัวว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะรู้จักกัมพูชา ความคิดเห็นต่อไปครับ เสียมก็คือเสียม เล่ห์เหลี่ยมโคตรเยอะ ความคิดเห็นต่อไปครับ เรื่องของพวกเขมรเลยครับ อยากได้คนมาร่วมวิ่งคบเพลิง เราก็จัดให้ แถมเยอะกว่าที่ขอด้วย ไอ้ประเทศขี้ขอได้คืบจะเอาศอก ความคิดเห็นต่อไปครับ อย่าลืมกลับไปสลักกำแพงไว้ด้วยล่ะ ว่าสนามราชมังคลาของไทยเนี่ยมันใหญ่แค่ไหน สะใจเว้ย ความคิดเห็นต่อไปครับ รู้จักประเทศตูน้อยไปซะแล้ว ให้วิ่งรอบสนามราชมังคลา โดนดอกนี้เข้าไปมีจุก ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่ก็เพิ่งรู้ว่าเขาวิ่งกันในสนามกีฬา ไม่มีใครได้เห็นเลยว่าพวกเขาเข้าไปทำอะไรกันข้างใน ความคิดเห็นต่อไปครับ ช่วยบอกที แผนการเนี้ยใครต้นคิด จะสาดรางวัลให้อย่างงาม กลับมาที่ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาครับ แค่วิ่งคบเพลิง ไทยยังคงทำนิสัยแย่ๆกับเรา ความคิดเห็นต่อไปครับ เบื่อพวกเสียม วันๆนะเอาแต่ใส่ร้ายพวกเรา โจรยังไงก็ยังเป็นโจร แล้วก็มีคนไทยครับไปตอบใต้คอมเมนต์นี้นะครับว่าเกี่ยวอะไรกับโจร เราไม่เคยไปขโมยอะไรใคร เนี่ยได้ข่าวว่าขอเราให้มาช่วยวิ่งคบเพลิง เราก็ทำให้ แล้วยังจะมาโวยวายอะไรก่อน ความคิดเห็นต่อไปครับ ไทยอ้างเรื่องการเล่นน้ำปีใหม่ และก็ไม่ยอมปิดถนนเพื่อวิ่งคบเพลิง กลัวโลกรู้ว่าเราคือต้นตำรับ และคนไทยก็เข้าไปตอบใต้เมนต์นี้นะครับว่า อะไรของคุณครับ เขาห่วงเรื่องความปลอดภัย รู้จักไหมรถติดอ่ะ ถนนบ้านคุณน่ะเคยเห็นไหมไอ้ที่รถเยอะๆแล้วมาจอดติดกันเยอะๆน่ะเขาเรียกว่ารถติด ความคิดเห็นต่อไปครับ เอะอะก็ว่าไทยขี้อิจฉา ถามคำเดียว ตูต้องอิจฉาอะไรมึงก่อน ความคิดเห็นต่อไปครับ เดือดร้อนอาเซียนไปทั่วเลยนะเหมน คงจะได้จัดหนนี้หนเดียวแหละ นี่ขนาดวิ่งคบเพลิงไม่มีเหรียญรางวัลนะ ยังจะดราม่ากันได้ขนาดนี้ ถ้านักกีฬาพวกตูชนะพวกเองสักคนหนึ่งเนี่ย จะปลอดภัยกันกลับมาไหมวะเนี่ย ความคิดเห็นสุดท้ายเป็นของชาวมาเลเซียครับ ชอบชอบ วิ่งคบเพลิงในสนามกีฬา ประเทศฉันน่าจะทำแบบนี้บ้างนะ จากมาเลเซีย แล้วก็มีคนไปตอบใต้คอมเมนต์นี้นะครับว่าปกติเราก็ไม่ทำแบบนี้ แต่ช่วงนี้มันตรงกับเทศกาลสงกรานต์ของไทย เราคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลัก แต่ประเทศเจ้าภาพไม่เข้าใจเราเลย ครับ แล้วนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนนะครับ จากกรณีที่มีภาพกิจกรรมการวิ่งคบเพลิงซีเกมเนี่ยในสนามราชมังคลาในประเทศไทย ซึ่งประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยพออกพอใจสักเท่าไหร่นะครับ คือผมก็พอจะเข้าใจจุดประสงค์เขานะ คือเขาเนี่ยก็อยากจะมีภาพการวิ่งคบเพลิงสวยๆในบ้านเราเนี่ยช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยเพื่อที่จะให้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาได้เห็นว่า บ้านเขาเนี่ยกำลังจะมีกิจกรรมซีเกมอะไรแบบนี้ก็คืออยากจะได้แสงนั่นแหละแต่ก็ต้องเข้าใจนะว่ามันทำไม่ได้คือคบเพลิงกับน้ำเนี่ยมันไม่ถูกกันอันนี้มัน make sense มากเลยนะแล้วช่วงเทศกาลเนี่ยจะให้มาปิดถนนเพื่อที่จะวิ่งกันยาวๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ที่ใช่ไหมโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยรถติดนะครับโอ้โหการจราจรนี่คือปกติช่วงเทศกาลเนี่ยมันก็ติดอยู่แล้วนะแล้วถ้ามาปิดถนนแล้วก็ต้องวิ่งคบเพลิงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เนาะผมถือว่ากิจกรรมที่ผู้ใหญ่ของเราเนี่ยจัดอยู่ในสนามกีฬาเนี่ยโอเคแล้วแหละเหมาะสมแล้วครับแต่ก็นั่นแหละมันก็จะดูจืดๆไปหน่อยเนาะไม่ถูกใจเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่ครับขนาดแค่วิ่งคบเพลิงเนี่ยยังมีดราม่ากันเลยนะครับแล้วถ้าไปแข่งกีฬาจริงๆเนี่ยทางฝั่งเขาเนี่ยแพ้นักกีฬาของเราขึ้นมาเนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่ามันจะดราม่าขนาดไหนการแพ้การชนะเนี่ยเราแพ้เขาก็มีนะเขาแพ้เราก็เป็นเรื่องปกตินะแต่อันเนี้ยมันคือกีฬาไงหัวใจมันอยู่ตรงนี้แหละคือการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแต่ดูแล้วเนี่ยซีเกมครั้งเนี้ยมันจุดประสงค์มันเหมือนมันไม่ใช่อ่ะแต่ยังไงนะครับผมก็ขออวยพรให้นักกีฬาของเราเนี่ยไปทำชื่อเสียงสร้างชื่อให้ประเทศไทยแล้วก็นำเหรียญทองเนี่ยกลับมาสู่บ้านเราเยอะๆนะครับครับแล้วนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดนะครับจาก Redzone Comment Studio ใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอย่ากดข้ามโฆษณาเลยนะครับกราบสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย